ลูกโดด เต็มเต็ม ยัดไป ยามใส่ใบตองหมกเราก็ได้เอาเจียเหลื่อมไว้ทางนอก เพื่อว่าเราบ่ต้องได้ขัดมันยาก นี่ เป็นได้พี่น้องสีมือ สีมือหมก ใส่ได้บ่ ถ้าเห็นหมกใหญ่ขนาดนี้ก็สิบ่เกินสิบหมกแล้ว น้ำยานางขุ่นดีเด้ ยานางเราปลูกเอง ปลูกเองบดเองกินเอง สุดยอดบ่พี่น้อง บางคนก็สิ หมกบ่ถนัดเนาะใส่เจียเหลื่อม แต่ว่า โอ้ยน้ำเหี่ยว ความเขียวของน้ำยานางเห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้ไผซื้อ Powerball แล้วบ่อยู่เซงต์หลุยส์นี่ ไผซื้อก็มาแบ่งแหน่เด้อ ห้าร้อยล้านบ่ แต่ว่าอันนี้ก็ซื้อไปแล้วแหละหกดอล มาลุ้นกัน เอ้อ หมกนี่ เต็มเต็มหมูสามชั้น ยัดเต็มพี่น้อง อยู่เมืองลาวนี่หมกสิบ่ค่อยใส่ นั่นหลาย แบบหมกธรรมชาติย่องน้ำยานางขุ่นๆแล้วก็ปรุง ปลาแดกนัวๆ อื้อ นัวคักปลาแดก ติดอยู่ในมือ ใบตองเมืองนอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปีสิมาอาจสิมีใบตองกล้วยมาหมกอยู่เด้อ ปลูกไปสองต้นแล้วปีนี้ เอาแนวมาแต่ แนวกล้วยน้ำบ้านเฮา ลากขึ้นยนต์มานำ ตอนไป ฟลอริดาต้นปี หมกบักใหญ่ เอเป้ นี่พี่น้อง นิสัยบ่ดีเนาะ สิประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อยาวเกินไปแล้ว โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวหมกแล้วมาให้เบิ่ง